โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานอะไรเอ่ย
15 ปีเดอะซัน นะครับ วันนี้นะครับ นกป่าวาไรตี้นะครับ ก็รวมทั้งทีมงานนกป่า ทั้งช่างภาพและวิดีโอ 15 ปีนะครับเดอะซันนะครับ ก็ เรา ได้รับเกียรติเปิดเวทีนะครับ sound check วันนี้ลายเซ็นนี้มีแต่มันเล่นไม่มีกั๊กครับ
ครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในงานเดอะซันนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในงาน เดอะซันนะครับที่ จังหวัดนครนายกนะครับผมอยู่หน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผมตอนนี้ก็สมาชิกก็เริ่มจะทยอยกันมาแล้วนะครับ สำหรับในงานวันนี้มีอะไรรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในงานเดอะซันนะครับที่นครนายกนะครับผมตอนนี้สมาชิกก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับ สวัสดีครับ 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 ครับตอนนี้สมาชิกก็เริ่มจะทยอยกันมาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่
ของเราในวันนี้ในงาน
คือ
เดอะซันนะคะของน้าหนู
15 ปี
ใช่
นะ เราก็เรียบร้อยแล้ว
ค่ะเดี๋ยวนี้ เราก็จะเริ่ม check sound กันสัก แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะสนุกกันนะคะ
ก็เพื่อนๆมาเดี๋ยวเราใส่ ก็เพื่อนๆมาหลายกลุ่มแล้ววันนี้ก็เรากล่าวคำว่าอันนี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเป็นทางการนะคะ
นะครับ
พี่ตัวไหนเมาแล้วก็ด้านหน้าเวทีแล้ว
บ้างครับ
เฮ้ยเมาแล้วเมาแล้ว มาถึงก็รีบแล้วเดี๋ยวไม่ทัน นะครับเราก็อยู่ในช่วง ขออนุญาต sound check นะครับ ไปก่อน
เกิดจะเธอ คงไม่เจอแล้วรักแท้ เกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงมันไม่แคร์และไม่หวัง ว่าสนใจ ไม่มีค่า แค่รู้ว่าเธอ ไม่สำคัญ มาคนใน ฉันที่ตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่ง
ฉันคนที่โคตรจะมันเธอยังไม่เอา ไม่ดีกว่าเขาไม่มีค่าอันใดแล้วฉันก็โคตรจะอายกับที่พูดไป เรื่องแค่ไหนก็ไม่เคยจะมากับคนที่โคตรจะมันเธอยังไม่เอา ไม่ดีกว่าเขาไม่มีค่าอันใดแล้วฉันก็โคตรจะอายกับที่พูดไป
วันจันทร์ลูกไปทิ้ง แม้วันใดใครคน ไม่เดียว
เธอมองมาแต่เวลา
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ
ที่ของนาเร็ว
รถคันใหญ่ๆนะครับ
ตัวที่เป็นเพื่อนร่วมใจอยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้า เรานั้นบ้านบ้านเรานั้นเรียนรู้ ความกลัวเธอ
นะครับเพื่อนๆครับ
เรานั้นบ้าน
มีรถคันใหญ่ๆนะครับเป็นรถวินเทจคันใหญ่ๆรถกระบะคันใหญ่ๆนะครับจอดขวางอยู่นะครับ ด้านทีมนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์เพื่อนๆให้ขยับรถนะครับตอนนี้รถออกไม่ได้นะครับ
อยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้าแค่เดิน
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้โอเคค่ะ งานเดอะซัน
ใช่ อย่างนี้นะครับ 15 ปี 15 ปีเดอะซันนะครับ หน้าเขื่อนขุนด่าน
ใช่
เราต้องเชียร์สถานที่นิดนึงปานีวิวรีสอร์ทสถานที่ดีมาก นะครับบรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้อากาศลมเย็น แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไลฟ์สไตล์ออนไลน์แล้วก็นกป่าวาไรตี้ด้วย สวัสดีครับ
เจอกันนะคะ
ดี